เพื่อนๆเชื่อเรื่องวาสนาคนมันจะเป็นแชมป์ไหมครับ ตลอดชีวิตที่ผมดูฟุตบอลมาเนี่ย ผมได้เห็นนักเตะชั้นยอดหลายๆคนวิ่งตามความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งบางคนเนี่ยเป็นถึงตำนานจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมิเชลบัลลักก็ได้ครับ ผมว่าแกเก่งมากเลยนะ ส่วนตัวผมก็ชอบมาก เลยแอบคิดว่าแกน่าจะมีถ้วยติดไม้ติดมือมากกว่านี้หน่อยเนาะ อย่างน้อยๆก็ฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งในฐานะกัปตันทีมชาติ ตัดภาพมาที่นักเตะบางคนที่แบบฝีเท้าดีไม่พอแล้วยังแบบมีวาสนาด้วยบางคนเตะบอลแป๊บเดียวแม่งเป็นแชมป์เกือบทุกรายการแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นยูเลียน อัลวาเรสนะครับผม โอ้โห อายุน้อยกว่าผมอีก 20 กว่าๆเอง แต่คว้าทุกแชมป์ที่ชาวบ้านเขาต้องการมาหมดแล้วนะครับผมบอลโลก UCL พรีเมียร์ลีกนะครับ ขนาดว่า The GOAT ของเราทั้งสองท่านอย่างโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยในรายของบิโดเนี่ยโอ้โหแกเตะบอลมายืนระยะมายาวนานมากเลยนะ เก็บแชมป์พรีเมียร์ลีกเก็บแชมป์ UCL ไปไม่รู้ตั้งกี่ครั้งนะครับ นี่ยังไม่นับบอลลงดอนะ แต่ว่าณวันนี้แกก็ยังไม่เคยได้แชมป์โลกนะครับ หรือแม้แต่เมสซี่ที่ก็เพิ่งได้บอลโลกไปได้ UCL มาแล้วก็ไม่รู้กี่ครั้ง แต่เมสซี่แกก็ยังไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ การเป็นแชมป์กับการเป็นตำนานอาจจะอยู่ในคนละหมวดหมู่กัน มันมีนักเตะแค่ไม่กี่คนบนโลกหรอกครับที่สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นผมคิดว่าคือบ็อบบาซูก้าเว้ย ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าตระกูลบ๊อบทุกตัวที่ผ่านมาเนี่ย ผมพยายามขัดเกลาพยายามวิ่งล่าความสำเร็จตั้งมากมายแค่ไหน มันก็ยังแบบใช่ไหมนอกจากความสนุกความหรรษาแล้วก็ถ้วยรางวัลก็ไม่ได้มีมาก แต่กับบ็อบบาซูก้าเนี่ย ถ้าพูดตรงๆคือแกใช้ดอร์ทมุนด์เป็นทางผ่านแท้ๆแต่ว่าณตอนนี้มีลุ้นทุกถ้วยนะครับผมแถมยังเป็นลุ้นแชมป์ไร้พ่ายด้วย แถมยังเป็นบ๊อบเพียงตัวเดียวเลยมั้งที่เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเข้าขารู้ใจ ถ้าเป็นบ๊อบตัวอื่นนี่คือมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมทุกภาคนะครับ <laughs> recap กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ UCL เราอยู่อันดับ2 ดีฟเบโพคาวเราเข้ารอบ quarter final และ 19 นัดผ่านไปยังคงครองจ่าฝูงบุนเดสลีกาครับทุกรายการที่ว่ามานี่คือยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมบวกกับผมไปไล่อ่านคอมเมนต์เมื่อตอนที่แล้วอ่ะหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยนะอย่าเพิ่งย้ายเลยนานๆทีจะเจอทีมที่เข้าขารู้ใจอยากให้บ็อบบาซูก้าอยู่คว้าแชมป์กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ก่อนครับผมอ่านแล้วก็มันก็จริงนะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะครับที่คนจากตระกูลบ๊อบจะยืนอยู่หน้าความสำเร็จ มากมายขนาดนี้อ๋อ part ที่แล้วผมพลาดไปเรื่องหนึ่งนะครับ ผมลืมใส่ลูกยิงตีเสมอของชัคตาร์โดเนตมานะครับผม ต้องขอบคุณคนดูที่คอยเตือนกันด้วยนะครับ เพราะงั้นผมก็จะ recap ให้ดูอีกสักรอบแล้วกันเผื่อใครอยากรู้ว่า เฮ้ยชัคตาร์โดเนตมันยิงประตูเราได้ยังไงนะครับไหนๆตลาดรอบนี้เราก็ตัดสินใจไม่ย้ายแล้ว เรามาดูข่าวลือสักหน่อยดีกว่านะมาลุ้นข่าวลือทีมอื่นหน่อยรวมถึงทีมเราด้วยนะครับ เหมือนว่าอุตระมีข่าวลือนะครับผมกับทางดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นแบ็กซ้ายอ๋อเข้าใจเล่นข่าวนะก็จะมาแทนบ๊อบบาซูก้าไง ยังหรอกตลาดเนี่ยถ้ามึงยังรักอาชีพการงานมึงอยู่นะมึงอย่าเพิ่งมาไม่งั้นมึงไม่ได้ลงถ้าจะมาฤดูกาลหน้าโอเคไหมเข้าสู่1ชั่วโมงสุดท้ายนะครับมีข่าวลืออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่น่ามีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสรุปดีลหน่อยซิอันนี้เป็นดีลล่าสุดไม่มีอะไรนะเราไปดูดีลใหญ่ดีกว่าอุ้ยกิมาไลไปอินเตอร์อันเดลูนินไปยูเว่นะครับผมเพโรมันนอมินีก็มีกุลซี่กับบาซาคู่นะครับติดไปดูทรงแล้วกุลซี่ก็ได้นะทุกคนไอเรามันเกิดมาเพื่อเป็นพระรองนะครับผมแต่ว่าเป็นพระรองที่อาจจะแชมป์เยอะหน่อยลิเวอร์พูลเซนมิเชลจากคริสตัลพาเลซขอแวบมาเช็คเพื่อความชัวร์นิดนึงว่าสรุปแล้วทีมเรามีเสริมทัพเปล่าถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้โหโคเบล stat สูงสุดในทีมถึงว่าเหนียวจังเป็นทีมที่ stat เขียวเยอะจริงๆเว้ยถึงว่าเล่นกันเข้าขารู้ใจนะครับกูมีปัญหาแค่กับคนเดียวนี่แหละเฮ้ยนี่ไงเซบาสเตียนฮัลแล มียานคูโต้นะครับที่เรายืมมาจากแมนซิตี้ซึ่งเขาเล่นเป็นริมเส้นฝั่งขวาโอเคยูซฟาโมโกโก้ก็ย้ายไปนีชแบบยืมตัวโดยรวมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสัญญายืมตัวกันนะครับผมเดี๋ยวนะไออุตระแม่งมาแล้วว่ะชิบหายแล้วเหมือนเราจะมีคู่แข่งแล้วทุกคนแล้วแม่ง stat ใกล้ๆกันด้วย เฮ้ยเห่าอะไรหนาเนี่ยก่อนไปลุยเกมแรก part ที่แล้วหลายคนติดใจผู้ช่วยผมนะ ChatGPT เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้มันลองอวยพรคนดูหน่อยอวยพรให้คนที่มากดไลค์คลิปนี้หน่อย
ได้เลยจ้า ขอบคุณที่มากดไลค์นะจ๊ะ ขอให้รวยปังๆเฮงๆกันทุกคนเลยจ้า
ที่กับกูไม่เห็นพูดงี้วะลุยครับเกมแรกของเราในวันนี้นะครับผมถึงแม้ว่าทางดอร์ทมุนด์จะมีการเสริมแบ็กซ้ายคนใหม่มาแต่บ็อบบาซูก้าก็ยังคงได้ลงเป็นตัวจริงครับส่วนภารกิจเนี่ยเห็นคอมเมนต์บอกว่ามันจะมีสัญลักษณ์บอกใช่ไหมว่าหัวข้อไหนมันเพิ่มค่าอะไรแต่ว่าอันนี้มันเพิ่มเหมือนกันหมดเลย3อันก็เรตติ้งก็ได้มาเกมเริ่มครับจวบจน part นี้เนี่ยหิมะก็ยังไม่หยุดตกนะครับที่อเมริกาไม่ใช่ที่เยอรมัน <laughs> กูจะไปอเมริกาซะแล้วนะครับผมเอากรอสยังไงครับปาสกาวทางซ้ายมีเติมมาแต่ยังไม่ให้ขออีกทีนึงเผื่อแกจะให้ก็ยังไม่ให้อีก ยังไม่มีใครให้กูอีกแล้วยิงโอ้โห 1-0 เข้าใจแล้วทำไมไม่ให้ <laughs> มีเพื่อนร่วมทีมฉลาดฉลาดมันดีอย่างนี้นะครับภาคนี้ดีอย่างนะคือผมเรียกบอลอ่ะบางทีมันก็ตัดสินใจเอาเองนะว่ามันจะให้หรือไม่ให้เรานะครับไม่ใช่ว่าเรียกปุ๊บก็ให้อย่างเดียวนะครับผมติโมไบเนอร์ ออกมาทางซ้ายก็เข้าทางบ๊อบสิครับเอ้าชิบหายโอเคติดบล็อกแล้วยังไงติดบ๊อบต่อเลยไหมติดบ๊อบต่อเลยหรือเปล่าออกไม่ถึงจังหวะนี้มงทิ้งออกมาบ๊อบกระโดด take ตัวโอ้โหไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไอเรื่อง take ตัวเดี๋ยวขอให้บอกนะครับทิ้งมาสวยจังหวะนี้ฝากให้ตรงกลางที่กูราซี่มองแล้วเติมได้มาซ้ายมาแล้วนั่นแหละแล้วผมจะ early cross ครับ What the fuck แถวบ้านไม่เรียก early cross แถวบ้านกูเรียก error cross <laughs> ผมอาจจะขยันเติมนิดนึงนะเพราะว่าต้องการค่าเมเวลิกนะครับผมต้องยิงต้องจ่ายทีขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับ ทางขวาขึ้นมายังไงครับปาวาเอ้ยคอร์สสุดเส้นได้นะเปลี่ยนฝั่งได้ไม่มีใครให้กูเลยอ่ะเฮ้ยยิงโอ้เอามาแล้วยังไงโอ้โห ได้ไหมตรงกลางเก็บกิน สวยมาต่อเนื่องอ้าวสวยครับจังหวะนี้ยังไงบาซูก้า โอ้ยสวยเลยครอสเข้าไปยิงเอ้า ได้ไหมโอ้โหถือว่าสวยครับเพลย์นี้เข้าสู่ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกแล้วนะครับผมบ๊อบยังครึงแล้วครอสเข้าไปได้บงเปล่า เอ้ย ยังได้อยู่ไหมเพลงนี้อ้าวแล้ว ยิงไม่ได้โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับช่วงนี้บ๊อบอาจจะขนปุกปุยนิดนึงนะทุกคนมันหนาวแอนทอน ไปทางซ้ายบ๊อบฝากเร็วครับที่อเดมี่ วิ่งสลับตำแหน่งกันสวยจังหวะนี้ข้างในกรอบยังไม่มีใครบ๊อบต้องไปเองก่อนโอ้โหเย็นหิมะเข้าถุงเท้าเย็นเจี๊ยบเลยจังหวะนี้ข้างในกรอบ เรียบร้อย ว้าว โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนจัดไป1 assist งามๆครับทางเจ้าบ้านก็ยังไม่ละความพยายามนะครับจังหวะนี้เลือกเล่นสั้นแล้วยังไง cross หรือเปล่าเราต้องคุมตัวในไว้ก่อนนะถึงจะตัวเล็กแต่เราก็ต้องคอยบังไว้จังหวะนี้ทำท่าเหมือนจะโยนยาวเอ้ยแล้วโยนจี้กูด้วยโอ้ยมงได้โอ้โหบ๊อบ 100% จริงว่ะเอ้า ถึงก่อนครับ เอาแล้วยังไงเดี๋ยวกลับตำแหน่งก่อนโอ้ยซ้อนแทนเพื่อนซ้อนแทนเพื่อน มาดิ เมมเลยเมมเลยเมมเลยตอนนี้ต้องยืนแทนเพื่อนก่อนโอ้ยย่า สวยเอ้าบอลอยู่ไหนวะเอ้าไป โอ้โหจังหวะเมื่อกี้งงกันหมดเอาไป เดี๋ยวโอ้โหเป็นเซนเตอร์จำเป็นครับ play นี้ให้ที่บ๊อบครับบ๊อบฝากต่อเดมี่ ข้างหน้ามีเติมแล้วเราประคองอยู่ข้างหลัง cross ให้ทางขวา ทางขวามิดสอดมายังไงให้ไหมให้แล้วจังหวะนี้เสาไกลลึกมีจะจุดมันก็โอ้โหเรียบร้อยครับ 3-0 ครับโอ้ยลูกนี้ถ้าเกิดว่า cross มาเสาไกลนี่บ๊อบมีสกอร์เลยนะครับผมแต่ว่านะทีมนี้แม่งเหมือนเล่นปั้นกูราซี่อ่ะวันเนอร์ รู้ผมเล็งไว้แล้วโดนกระทุ้งไปโอ้โหแข็งแรงเหลือเกินครับบ๊อบจังหวะนี้บรันให้ไปกูราซี่ครับกูราซี่ทางซ้ายโอ้โหแทงสวยมากจังหวะนี้คือโอ้โหคือไม่เอ้า เอ้ยยิง โอ้โห 4-0 ครับแหมดูว่าไม่เข้าซะแล้วลูกนี้ต้องให้เครดิตผมนะครับผมตัดมานะ ไม่มีใครมาแสดงความยินดีกูเลยหรือไงเฮนินฮามอากาศหนาวๆแบบนี้โดนกดไป4นะครับผมก็น่าจะเริ่มอุ่นๆบ้างนะครับ <laughs> มีเซอร์หลอดคนเท่ไม่ยอมส่งลงไง ไม่รู้จักของดีซะแล้วถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีแต่ไม่มีประตูนะครับ BOB BAZUKA เรตติ้งวันนี้จะได้ไปเท่าไหร่กันเชียวไหนดูซิ 9.2 นะครับผมทุกคนเอ้า skill move หวานๆแบบนี้ไม่ใช่ skill point ลง cross สิครับรอไรขอ cross แบบเยอะๆหน่อยนะโอ้แต่ว่ามันมีอันที่เพิ่มค่า cross แค่นิดเดียวเองอะมันต้องใส่นี่ไปก่อนผมยังเหลือ shooting อันนึงที่ยังไม่เก็บ A ว่ะทุกคนนั่นก็คือ chip shot นะครับผมเอาให้มันเสร็จๆไปนะเมเวริกจะได้พุ่งโอ้โหแล้วแบบหิมะ <laughs> เพิ่งเคยเห็นหิมะตกในสนามซ้อมนะครับผม มาเด้ไอเรื่องลูกชิปอะขอให้บอกนะ เงียบโอ้โห บ๊อบบาซูก้ามาแล้วงัดโอ้เฮ้ยมึงชิปดีกว่ายิงเต็มข้ออีกเนี่ย <laughs> เอาจังหวะนี้ได้บังคับน้ำชาครับยังไงอันนี้ให้เลี้ยงแล้วยังไงวะส่งเหรออ๋อไม่ใช่ไอตัวนั้นมันคอยมาแย่งบอลโทษโทษโทษ <laughs> เราต้องเลี้ยงไปชิปนะครับผมมาโอ้ย งัดโอ้โหผ่านไหมเนี่ย ต้องให้บ๊อบโชว์ต้องให้บ๊อบโชว์หน่อย เข้าขวามามุมยังไม่เปิดงั้นล็อกเข้าซ้ายแล้วงัดโอ้โหผ่านไหมขอผ่านเถอะอย่าไม่ผ่านครับทุกคนแต่ต้องช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละทำไมประตูมันวิ่งเร็วจังวะเฮ้ยบีไม่ได้เอาใหม่ สวย เรียบร้อยครับเก็บ A ไปไม่ยากมาลุยกันต่อกับศึก DFA โพคาวรอบ quarter final ครับที่สนามยูโรปาพาร์คสตาดิโอนะครับผมว่าบ๊อบมันเป็นคนที่ใส่เสื้อสีขาวขึ้นอยู่นะแบบนี้ต้องไปมาดริดนะ <laughs> สเปอร์นี่ไงเราก็ไปสัญลักษณ์เมเวอริกใช่ไหมชิบหายแล้วเดี๋ยวนะเมเวอริกมันอันไหนวะน่าจะเป็นอันเดี่ยมๆอันนี้ปะโอเคต้องชนะเนาะผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับวันนี้ถือว่าอากาศดีนะครับผมไม่มีหิมะตกลงมาปกคลุมพื้นสนามอ้าวแล้วยังจริงโอ้โห ดุดันเหลือเกินบรูซี่บ๊อบนี่น่าไปอยู่กับบาซ่ายุคไอ้ยุคเขาเรียกว่ายุคอะไรวะยุคต่างดาวเนาะ เติมมันเลยแทบไม่ต้องอยู่แดนตัวเองเลยนะครับผมเป็นแดเนียลเวสฝั่งซ้ายนะครับอะไรประมาณนั้น จังหวะนี้ยังไงจ๊ะโอ้ปล่อยมันกระชากแบบนี้ได้ยังไงได้ครอสหรือเปล่ามาตรงกลางบังตัวนี้ไว้เดี๋ยวมันแทงลึกบังไว้ตามไว้ตามไว้ตามไว้เฮ้ย แล้วตัวนั้นไม่มีใครประกบอ่ะ โอ้ อะไรดอดบุญ โอ้โดนออกนำไปก่อนครับดูการขึ้นเกมมาของไฟบวกครับผมหรือเป็นเพราะว่าผม มาซ้อนตรงนี้ไม่ผมประกบตัวนู้นอยู่ไอ้ตัวนี้มันว่างของมันเองนะครับผม ใครรับผิดชอบอ๋อกูว่าแล้ว <laughs> ดวน ซิ่งเหรอมาดิ มาดิโอ้ มาดิยากหน่อยไอ้หนุ่มจะมาผ่านบ๊อบบาสกู้น่ะมาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับผมบ๊อบบาซูก้าข้างหน้ามีวิ่งขวาซ้ายขวาซ้ายทางซ้ายไม่ล้ำเอ้าแล้วโดไปติดบล็อกน่าเสียดายครับลูกนี้ จิ้มจากด้านหลังงานถนัดไป บาซูก้าออกพื้นที่กว้างก่อนแม่งบีบเร็วกันทุกคนเลยข้างในยังไง เจอ early cross ยิง เอ้ยโอ้ อ๋อถือว่าได้อยู่ได้อยู่ไปตรงกลางครับ อันนี้ เล็งอยู่ละสิไม่ส่งหรอก มาดิ กูใจเย็นออกขวาโอ้ผิดตัวแต่กลายเป็นดี <laughs> โอ้เมื่อกี้ซ้ายพูดผิดด้วย <laughs> เมื่อกี้ซ้ายว่างเลยนะครับผมแต่ว่าในช็อตนี้ก่อนบ๊อบนั่นแหละแทงโอ้ ดึงโอ้ซ้ายมายัง โอ้โห มาช้าครอสไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครอสไม่ดีว่ะแต่ยังได้ไม่เป็นไร สวยฝากให้ลูกพี่ครอสก่อน ปาเกาครอสให้อเดมี่ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอู้ปัดได้ครับ เกือบได้ประตูตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกเลยครับผมแล้วก็ไม่ทันครับจบครึ่งแรกไปก่อนด้วยสกอร์ตามหลัง 0-1 นะครับผมชอบการที่ทีมตามหลังอยู่อย่างหนึ่งคือเราสามารถบุกได้ไม่ต้องไปกังวลเกมรับมากเพราะเราต้องชนะไง จะมัวรับอยู่มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่แหละเราจะได้บุกตามสัญชาตญาณดิบเรานะครับ เอาครอสเฮ้ยสวยมา นั่นแหละข้างใน ไปค่อยๆเลาะไปก่อน ค่อยๆเลาะไปซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้วไหลได้ไหมเดมี่ฝากได้ฝากนะเอ้า เอาได้อยู่ครอสเฮ้ย ไม่เหลี่ยมยิงไม่มีเอ้ยครอสยิงโอ้โหเข้าซองครับ corner ครับ รอบุกรอบุกรอบุก ปล่อยไปเล่นสั้นไป เราเชื่อว่าเพื่อนเราจะแย่งบอลให้ได้ ไหมวะ โอ้สวยครับพ่อมาให้ไว โหไวมากโคเบลสวยครับเดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะจังหวะนี้บาซูก้าเติมเติมเติมทางไหนก็ได้ไปวิ่งอ้อมสนามไปเลยสวยมากจังหวะนี้เรมี่ไปแล้วครับอาเดเยมี่ข้างในมีโอ้โหแนวรับแม่งมากันเยอะจัดตัดข้างในตัดมาแล้วยิง โอ้โหโคตรเบาเหลือไม่ถึง15 ทีก่อนทดเวลานะครับจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วทางดอร์ทมุนด์ อาเดมี่สวยมากเพื่อนไปเลยวิ่งวิ่งไปเลยยังไงข้างในมาแล้วโอ้มันให้อะไรวะนะ โอ้โหลำบากกูอีกเอาดวนโอ้โหมีความเร็วด้วยตรงนี้ดวนลากมาบ๊อบต้องกัดฟันวิ่งไล่มาครับบ๊อบทันไหมบ๊อบบังสวยโอ้ โอเครอดเอาหน่อยเฮ้ยบีบบีบบีบเวลาเหลือไม่มากแล้วมึงจะมาพ่ายนัดแรกไม่ได้นะเอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วไอ้นี่ก็วิ่งไม่เหน็ดไม่เหนื่อยสักทีแย่แม่งเอาจานโอ้โหต่อหน้ากรรมการยกธงไปแล้วครับแต่ปล่อยเป็นได้เปรียบเอาสวยบาริต้าให้ตรงกลางต้องกัดฟันแล้วครับจังหวะนี้ไม่ได้แล้วสวยข้างหน้าวิ่งวิ่งยาวเลยอย่าหยุดวิ่งนะมึงไปไปกูกำลังจะลากสังขารตามไปที่หลังรอโอ้โหมึงก็ให้เอาฝากกลาง ราบิเตอร์อากูราซี่ยิงโอ้ยติดเซฟมาลูกนี้เอาบีบบีบต่อบีบต่ออย่าถอยเหลือนาทีเดียวกินเทอร์ โอ้ย แพ้ครับ โอ้โห ความพ่ายแพ้นัดแรก แบบนี้ก็น่าแหกสิครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บุนเดสลีกาเนี่ยแต่ดีเฟโพคาว แพ้ ก็ต้องมีแผลบนใบหน้าครับช่างมันแพ้ไปละบ๊อบ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ แผลมึงหายเหรอหายตอนไหนวะเพราะว่าตอนนี้เราสามารถเรียกตัวเองได้แค่ยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับผมเพราะเราแพ้ดีเบโพคาวไปแล้วตกรอบนะครับมันบอลถ้วยน็อกเอาท์กับถ้วยที่เหลืออย่างบุนเดสลีกากับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเรายังไม่แพ้นะครับผมก็อ่ะไปลุ้นกันต่อไปแต่ถ้าว่าก่อนอื่นนั้นไม่เจอกันนานเลยนะลุงไปมาลุ้นกันครับว่าบ๊อบบาซูก้าจะโดนแผลรอยที่เท่าไหร่นะครับ31ยิ้มแห้งรอเลย <laughs> อ๋อแผลเก่าก็ยังอยู่นี่หว่าอ๋อสงสัยทรงผมมันบังก็เลยมองไม่ชัดมาขึ้นเขียงครับบ๊อบหันหลังไป <laughs> รอยที่31นะครับผมปั๊บไหนดูซิหันมาค่อยๆหันมา เจอ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอยอะไรอะไม่มีเลยผมนั่งดูมาสักพักหนึ่งแล้วทุกคนมันบั๊กหรือเปล่าวะทำไมมันไม่เห็นรอยวะผมลองโกนหัวแม่งดิ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรวะ <laughs> ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องหมุนใหม่นะครับผมไหนดูซิรอบนี้จะได้รอยที่เท่าไหร่เฮ้ยเลขตัวเดียวอะ6 6หรือ5 6ครับผมอ่ะรอยที่6ครับจัดไปบ๊อบหันหน้ามาหันขวาหันซ้ายดีกว่าหันซ้ายขวาร้ายซ้ายดีนะครับผมจึ๊กเอ้ย เฮ้ยมันก็ยังเนียนๆนะเนี่ย โอ้โห <laughs> ใครควรตากู <laughs> โอ้ยยังกับคาคาชิ นับวันแผลยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สมราคาที่แพ้มาใช่ไหมแผลแรกอ่ะมันไม่เท่าไหร่แผล2เนี่ยตกรอบนี้ไปพวกเขาก็แผลใหญ่หน่อยไหนๆก็ขอเปลี่ยนสตั๊ดด้วยเลยแล้วกันได้ข่าวว่า EA อัปเดตเข้ามาใหม่สวยๆเยอะคู่เก่ามันแพ้ไปแล้วขอคู่ใหม่ดีกว่าเฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยลายแบบว่าแปลกหูแปลกตามากเลยว่ะอันนี้ก็โอ้โห อันนี้ดูแก่ไปหน่อยอันนี้เป็น ฮาแลนด์ Edition เหรออ่ะเอา Phantom ฮาแลนด์แล้วกันเผื่อจะยิงประตูได้แบบฮาแลนด์นะช่วงหลังมายิ่งยิงไม่ค่อยได้อยู่อีกเรื่องหนึ่งที่คนดูถามเข้ามาเยอะนะครับก็คือเรื่องมุมกล้องนะก็ถือโอกาสบอกคลิปนี้เลยแล้วกันผมตั้งค่าตามนี้เลยทุกคนนะเป็นมุมกล้อง pro นะครับผม High Zoom ก็ตามนี้อ่ะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะเห็นถามกันมาเยอะเกมสุดท้ายของวันนี้ครับห้ามแพ้นะเว้ยบ๊อบ ตอนแรกก็ไม่ได้มีใครคาดหวังความสำเร็จหรอกพอมันจะไร้พ่ายปุ๊บนี้คาดหวังกันทุกคนเลยตอนนี้ <laughs> กูเองยังคาดหวังเลยเนี่ยนะเอาเต็มที่วันนี้สตุตการ์ดบุกไอ้ โอ้โห ตกใจหมด วันนี้สตุตการ์ดนะครับผมบุกมาเยือนเรานะครับรอบที่แล้วที่เจอกันเนี่ยจำผลการแข่งขันไม่ได้แต่มั่นใจว่าเราไม่ได้แพ้แน่นอนนะครับเอามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมหลังจากที่เพิ่งตกรอบมานะครับดอร์ทมุนด์ความกดดันนี้ถาโถมทันทีครับ เฮ้ยลูกพี่สั่งให้เราเติมไปข้างหน้าแน่ๆเลยหรือสั่งให้กูประกบตัวนั้นวะ <laughs> ไม่รู้เอาจังหวะนี้สาดตูมเดียวมาครับบอลมาตกที่ โอ้โหเก็บเล่นไม่ได้เอ้าได้อยู่ครับ โอ้โหมึงก็เตะทิ้งอย่างเดียวแล้วแม่นด้วยได้โอ้ยแหมไม่ได้กดแย่งหม่งเฉยๆนะจังหวะนี้เป็นเพลย์ของทางสตุตการ์ดต่อเนื่องครับลาเส้นมองเพื่อนซ้ายเอาเลยแม่งหลอกเอาขวาแล้วยิงกูติดเซฟครับรอบนี้ยังไง เลือกเล่นสั้น เอ้ยไม่สั้นว่ะมันหลอก โอ้ยได้ไหม โอ้ บัง เดี๋ยวบังตัวหลังให้ มันจะไปไหนได้วะ สวยแก้มาบ๊อบสวยยังไงขวาร้ายหักขวาว่างกว่าแทงโอ้โหนิดเดียวได้ไหมโอเคโอเคกลับตำแหน่งแป๊บ เอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่านะ ปัดรับได้ครับ สวย บ๊อบ ออกซ้าย ต้องให้ใจร้ายไอ้พวกนี้ต้องให้กูใจร้ายบ๊อบบาซูก้าหลุดเดียวมาแบบนี้กดด้วยหลังเท้าจะไป เฮ้ย โรซี่ใจเย็นเพื่อนออกซ้ายนั่นแหละ ไปเลยคุณโรซี่ยิง ต้องงี้ดิวะโอ้เพื่อนรักสุดยอดครับผม 1-0 ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขึ้นนำ โอ้โหมันดูถูกกันเกินไปแล้วจะมากระชากดื้อๆแบบนี้ได้ไงกลับไปเลยเดวิลลิ่งครับให้มา แน่ คือหลัง อ้าวเน่ไม่ได้กินผมหรอกนี่ขาสั้นแต่เหยียดยาวโอ้โหแล้วจบครึ่งแรกไปก่อนครับจังหวะนี้ยังไงครับ กันก่อนถ้าลูกนี้เราเสียนี่เรารับเต็มเลยนะมงทิ้งเข้าไปสวยบ๊อบ ยังไงจ๊ะ สาดออกมาก่อนสวยมาก เดี๋ยวรอก่อนยัง ผู้เล่นเรายังไม่เยอะเฮ้ยมา ได้แหละปล่อยกูแทง เอ้ยมันไม่แทงจังหวะแรกอะโอ้โหเสียของเลยเพื่อน โกเบลสาดโดมามงตั้งเพื่อน นั่นแหละไป หนึ่งตัวเอากูไม่อยู่หรอกไปบ๊อบบังไว้ขาใหญ่ความใหญ่บังไว้แล้วกดยิงแค่แล้วแหละโอ้โหมาแล้วครับผม 2-0 จากบ็อบบาซูก้าครับหลังจากที่ไม่ได้ยิงมา2 part นะครับผมโอ้มายิงเกมสุดท้ายใน part ที่7นะครับบ๊อบนี่คือ <laughs> ดีนะจังหวะเมื่อกี้ผมกด R2 ใช้หลังบังนะมันเลยแย่เราไม่เข้านะครับเพราะเราหนาตันอยู่แล้วโอ้โหลูกนี้ต้องเม้มเลยครับผมเหลี่ยมเดิม สุดยอดแป๊บนะอันนี้ part อันนี้ part 8นี่หว่าโทษที <laughs> มายิง part 8นะครับผม part ที่แล้วนี่คือไม่ได้ยิงเลยนะครับ เอาเดี๋ยวอู้โอเค คอนิเซอร์ ดี อู้อึ๊บหลบสวย ไปครับเรา dribbling ไม่ค่อยดีเราต้องล็อกแบบ basic ฟุตบอลไป basic ฟุตบอลกูแข็งโอ้ยอย่ามาลุมกูหักเข้าไปแล้วยิงอ้อยซับเฮ้ยสวยจัด โอ้โหวิ่งมาอย่างมันเลยครับบ๊อบบาซูก้าจังหวะนี้ดูครับไถมาเป็นเกวียนเลยครับ <laughs> ไม่ใช่เกวียนสิ เอ้ยเกวียนก็ไถดีกว่านั่นแหละช่างมัน <laughs> มาดิกระชากมาเลยกูจะได้สกัดโชว์โค้ดนะ โอ้ย บังโอเคยังไม่ไปไหนเล็งบ๊อบเล็งบ๊อบเล็งไว้บ๊อบโบยโยนมาแล้ว โอเค ไปเลยจ้ากระชากเอ้าโอ้โหกำลังมันเลยผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปก่อนครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็สามารถเอาชนะสตุ๊ตการ์ดไปได้3-0แล้วครับผม จาก1ประตูของบ๊อบบาซูก้าแล้วก็วันนี้เก็บไปกี่ assist นะ1หรือ2ไม่แน่ใจนะแต่เรตติ้งแม่งต้อง9อะต้อง9ขึ้นไปนะครับโอ้โหฉลองแผลใหม่ <laughs> น่าสงสารเหลือเกินเท่าไหร่ 9.3 ครับวันนี้เอาจริงนะนักฟุตบอลที่อยู่ๆวันรุ่งขึ้นมีแผลเวอะขนาดเนี้ยต้องเป็นข่าวแล้วนะใช่ไหมจำตอนเบคแฮมโดนป๋าปาสตั๊ดใส่ได้ปะที่คิ้วแตกหน่อยเดียวไอ้ที่บ๊อบแม่งตาแทบหลุดแล้วเนี่ย <laughs> ดาวซันโวอ่ะกูราซี่ก็ยังอยู่ที่16ประตูนะครับส่วนบ๊อบบาซูก้าก็อันดับเท่าไหร่จ๊ะอันดับ9แต่เรามัน assist king เว้ยไหนดู11 assist นะครับผมบุนเดสลีกาเราก็ยังคงไม่แพ้ใครต่อไปนะครับแต่ว่าเราไม่พูดบ่อยๆจะดีกว่าเนาะหลังๆมาพอเริ่มพูดเรื่องไร้พ่ายมันพ่ายละ <laughs> และในส่วนของอนาคตของเรานั้นเป็นไงจ๊ะเอ้ย เราครอสเสร็จหมดแล้วว่ะ เฮ้ยย้ายเลยไหม <laughs>